สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะ พี่น้องคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ พี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณนะคะ จะพาไปดูวันที่ 21 ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ วันที่ 21 ค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้านะคะ ใจให้ 0 และ 9 หลุดเด้อค่ะพี่น้องมาเข้าของรอบบ่ายนะคะ พี่น้องค่ะรอบเช้าบนมา 732 ล่าง 22 นะคะ รอบบ่ายนะคะ พี่น้องค่ะมาคู่ตัวเด่นนะคะ บนมาจะให้ 4 และ 3 บนมา 719 นะคะ พี่น้องมาเข้า 9 ของรอบเช้าเฉยเลยเนาะพี่น้อง 91 นะคะ พี่น้อง ล่าง 94 นะคะ แล้วก็เข้าคู่ตัวเด่น 9449 พี่น้องนี่นะคะ 1 คู่นะคะ เรามาลุ้นต่อนะคะ พี่น้องวันที่ 22 จะเข้าหรือเปล่านะพี่น้องเนาะมาลุ้นต่อจ้า สถิติกับมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้าของวันที่ 22 นะคะ อยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ 5 นะคะ 59 58 57 52 53 54 จ้า 4 นะคะพี่น้อง 49 48 42 47 43 49 จับแล้วพี่น้อง 46 ค่ะพี่น้องค่ะจับเลขซ้ำค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจะจับ 49 ซ้ำค่ะ มาดูเด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ พี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ พี่น้องคะ 9 นะคะ 95 94 97 92 91 98 จ้า 8 ค่ะพี่น้อง 85 84 87 82 81 86นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเช่นเคยเนาะพี่น้องคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะสำหรับใครชอบวิ่งรูดก็ 5 4 9 8 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้องหรือถ้าไม่ชอบนะคะพี่น้องก็รอดูเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ดูคู่ตัวเด่นไปก่อนนะคะพี่น้องถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องให้ FC ทุกท่านรอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับเลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะรอบละ4คู่เด้อค่ะพี่น้องคะ5นะคะ59 58 54จ้า4จ้าพี่น้อง49 48 9ด้านล่างค่ะ95 94 98นะคะ8ก็85 84ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข2และเลข7เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขเบิ้ลประจำวัน22และ77นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันนี้เลขเด่นประจำวันนี้ใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ FC ทุกท่านจะหยิบจับไปใช้กับหุ้นอะไรหวยอะไรคือได้หมดเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะ5นะคะพี่น้อง52 57นะคะพี่น้องคะคือคู่นอกเหนือจากคู่ตัวเด่นนะคะคือเด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ4ค่ะพี่น้อง42 47นะคะ รอบละ4คู่เด้อพี่น้องเด้อ9นะคะ92 97 92 97นะคะ8ค่ะพี่น้อง82 87นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ